เครื่องตัดขาดสติกเกอร์ม้วนรุ่นใหม่มาถึงแล้ว เครื่องตัดไดคัทสติกเกอร์ที่เหมาะสำหรับตัดขาดใช้พื้นที่ในการติดตั้งเครื่องน้อย เคลื่อนย้ายเครื่องง่าย สะดวกด้วยล้อที่ขาตั้ง แถมยังมีตัวจับวัสดุมากถึง เก้า ตัว ที่สำคัญสามารถตัดวัสดุแบบม้วนได้ ไม่ต้องเสียเวลาใส่งานทีละแผ่นแบบเครื่องรุ่นอื่นๆ เครื่องนี้ตัดงานแบบไม่มีติ่งได้ ไม่ต้องกลัวจะตกลูกล้อ และที่สำคัญของรุ่นนี้เลยคือ การตัดเป็นแถวๆไปไม่เหมือนเครื่องรุ่นอื่นที่ตัดทีเดียว แถมระบบกล้อง ซี ซี ดี ช่วยในการอ่าน mark สามารถแยกไฟล์งานด้วย คิว อาร์ Code ความเร็วในการตัดสูงถึง เจ็ดร้อย แรงกดตัดวัสดุถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แกรม ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้ขนาดนี้
ในราคาหมื่นต้นๆ
หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังมองหาเครื่องตัดสติกเกอร์ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ